สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน งานประชาสัมพันธ์ โรงเรียนเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครสกลนคร โดยโตหนู เด็กหญิง ดนิตา สุวรรณเวียง นักเรียนชั้นป สี่ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาฮู้จักกับโรงเรียนของเฮาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เด้อค่ะ ซึ่งมื้อนี้สิขอนำเสนอในรูปแบบของเสียงพากย์ภาษาอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมฟังบ่ออก เฮาก็สิมีซับไตเติลหรือคำแปลอยู่ใต้คลิปนำ โรงเรียนเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์ เปิดเฮ็ดการเรียนการสอนมาแล้วกว่า สี่สิบสาม ปีด้วยกันเด้อค่ะ โดยซุมื้อนี้มีพื้นที่ทั้งเบิด เก้าไร่ หนึ่งงาน หกสิบสาม ตารางวา มีอาคารที่ใช้เป็นหม้องเฮ็ดการเรียนการสอนเทิงเบิด ห้าอาคาร มี อาคารอเนกประสงค์ใช้สำหรับเป็นโรงอาหาร อาคารรัฐอุปถัมภ์หนึ่ง เป็นส่วนของสำนักงาน ห้องผู้อำนวยการ ห้องธุรการ และห้องประชุมค่ะ อาคารรัฐอุปถัมภ์สอง เป็นอาคารสำหรับใช้เป็นห้องเรียนระดับประถมศึกษา รวมทั้งห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี และห้องวิทยาศาสตร์ อาคารอเนกประสงค์ หรืออาคารโรงยิม ใช้สำหรับกิจกรรมการเรียน การสอนพละศึกษา และกิจกรรมการประชุมต่างๆ อาคารอนุบาล เป็นห้องเรียนของน้องๆ อนุบาลหนึ่งถึงสาม อาคารสุดท้าย อาคารตีรัฐสวัสดิชัย ใช้สำหรับเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่ะ สำหรับบุคลากรของเฮา มีทั้งสิ้น สิบหก ท่าน บริหารงานโดย ท่านผอ.ขวัญชาติ ศรีหารักษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ และคณะครูอีก สิบสอง ท่าน การเงินหนึ่งท่าน พนักงานทั่วไปอีก สาม ท่านค่ะ โรงเรียนของเฮาจัดอยู่ในโรงเรียนขนาดน้อย ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาล ห้าสิบห้า คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ สำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โรงเรียนของเฮาก็ได้เปิดเหตุการณ์เรียนการสอนเต็มรูปแบบตามปกติ ย้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ลดลงจนเกือบสิเป็นปกติค่ะ แต่การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน นักเรียนและคุณครูก็ยังใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองอยู่เสมอค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของโรงเรียนเทศบาลสี่ รัฐประชานุเคราะห์ ที่องค์ประกอบกายภาพของโรงเรียน มีสภาพที่ปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี เอื้ออำนวยสำหรับการบริหารจัดการมาตรการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัดคอยดูแล ช่วยเหลือ เฮ็ดให้โรงเรียนของเฮาสามารถจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ค่ะ เหตุการณ์ใกล้สิเข้าสู่ภาวะปกติ โรงเรียนของเฮาก็ดำเนินการเรียนการสอนเป็นปกติทุกกิจกรรมแล้วค่ะ ในช่วงเทอมที่ผ่านมาก็มีหลายๆกิจกรรมที่ได้จัดโครงการไปแล้วเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นการออกไปทัศนศึกษาของพวกเฮาปีนี้ เฮาก็ได้ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่กันแบบเต็มที่เลยค่ะ กิจกรรมที่เป็น Best Practice หรือกิจกรรมเด่นของพวกเฮาก็คือ เรื่องของดนตรี วงผักผลไม้รวม พวกเฮาก็ได้ฝึกได้ซ้อม และก็ได้แสดงอย่างเต็มที่ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนค่ะ ส่วนการแข่งขันต่างๆปีนี้ พวกเฮาก็ได้ออกไปแข่งขันทักษะวิชาการ ทั้งในระดับเทศบาล ระดับภาคอีสาน รวมทั้งระดับประเทศ ซึ่งหุ่นยนต์บังคับมือของพวกเฮาก็ได้รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพู้นเด้ค่ะ สำหรับการเรียนการสอนอื่นๆ คุณครูและพวกเฮาก็เรียนเต็มที่ในเทอมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนในเรื่องสถานที่ต่างๆของโรงเรียนพวกเฮาก็ช่วยกันดูแลและปรับปรุง พัฒนาให้น่าอยู่ สะอาดหูสะอาดตาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ความเป็นไปต่างๆของโรงเรียนเทศบาลสี่ รัฐประชานุเคราะห์ของพวกเฮา ก็สามารถกดเข้าไปได้ใน เฟซบุ๊ก โรงเรียนเทศบาลสี่ รัฐประชานุเคราะห์ แล้วก็สิเห็นกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเฮาหลายๆอย่างเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ โรงเรียนเทศบาลสี่ รัฐประชานุเคราะห์ โดยงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ขอได้รับความขอบคุณจากทุกท่านที่รับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ